พ่อก็พ่อให้บ่ได้เบิดเด้
ไหว้เดี๋ยวได้หรือบ่
นี่มักวายมันถ่ายคลิปคอนเทนต์ คุยมาบังทูบไอ้ไข่ทูบบ่จุด
จุดแล้วจุดแล้ว
เสียงหยัง เสียงไม้ เป็นตัดไม้
ปีศาจแล้วมันบุป่ามันบุพวกมันเหงา ลั่นมันพ่อปีศาจ นั่น
เด้อลูกหลาน
ลั่น
ขอลาบเด้อเด้ออันผู้มาอยู่นำกันนี่มันถือเบิดสุขุทุกคนเด้อ
สาธุ
ให้ได้รางวัลที่หนึ่งมานำกัน
เอา อย่าไปเฮ็ดยอกมัน เอาไปให้ไอ้บอลนี่ให้พ่อไปไงบอล เอาบอกว่า
ออก
เอามาไว้ บ่มันโต
ได้หรือบ่เอ็ด จุดแล้วเลยบ่
จุดแล้วบ่เอ็ด
อธิษฐานแล้วบ่
ลำสวยๆ ลำดี เหนียวเหนียวเหนียวไอ้สิไปเนี่ย ไอ้สิไปใส่มันสิถึกไฟ
หาอาลัน
มันสิถึกไฟลูก
อารันมันบ่ต้อนรับแขกดอกมาก
เหนียว
เอาแล้วไอ้บอล
อันอลันบักอลัง เปลี่ยนมันใหม่บักอลัง บักขาลัง ขาลังใส่แล้วบักขาลัง
เราจะเล่นทูบเพิ่นลูก เราจะเล่นทูบ
ลูกหลานเขาได้ห้องได้กลอยใช้เขาได้ควายได้เป็นอบตเขาไม่เขาไม่รอบเขาก็ที่เลี้ยงเขา
แค่มีไฟ
200พระ คอยลูกหลาน เอาบ่เนี่ย
ไม่ได้อย่างนี้อยู่ป่า
มา โลขึ้นแล้วเหรอ เอาละ
เสร็จแล้วครับผม
เอาเด็กน้อยกินอยู่บ่น้
เอาหมดเข้ามา
เอาฝามา เอ็ดเอาฝามา
เอาหมูนะเอาหมูนะ
หมูเนี่ยโอ้ยเตอร์แก้บอกว่าพี่แก้มแก้ม
กันเอา
ฝา
โอ้ยอาบได้ลูกไป เอาเนี่ยเอา เอาไปจะเอาพาลูกกูได้หาสู เลย เอาใส่รถเออ
เอ้าเรา หวานก่อน
หวานบ่
อืม
ให้ปลาขาวพองน้ำมันหั่น
ข้างบ่
ข้างเหรอ
บ่ข้างกับกินแล้วมันฮ้อนอยู่ กินเบิ่ง
เอาละ มันเบิดเด้นอนป่ากันเลย
จางบ่
เอาแก้วไป
ไม่ได้ บอกว่ามันมา หมู
เข้าไป
ได้ครับผม
ครับครับครับมากินกันนี่